ก็เขาก็ตอนแรกก็ดีขึ้นมาแล้วนะ อืมตอนนั้นก็ดีขึ้นมาแล้วเราก็คิดสบายใจแล้วก็คิดว่าอ่ะ ก็จะให้คีโมต่อให้เสร็จก็มันก็มันไม่ไหวแล้ว
จริง
วันอาทิตย์ที่ไปหาหมอเขายังเดินได้ยังกินอะไรได้อยู่ก็
ก็คือยังสื่อสารได้ปกติ
ก็วันจันทร์วันเดียวเนี่ยเมื่อวันจันทร์เมื่อวานนี้เองที่เขาไม่พูดแล้วไม่กินแล้วเขาก็ไปเลยตอนตีสองห้าสิบ ผ่าไปนานแล้วมันตั้งสิบปีแล้วทีนี้มันก็ลามมาอีกข้างหนึ่งเขายังหมอเขาก็ว่าไม่ให้ต้องผ่าแล้วก็ ก็พอมันก็นั่นเป็นอีกแต่ทีนี้มันอีกข้างหนึ่งเขาก็จะตัดอีกข้างหนึ่ง ก็ ก็ไม่ทันละ ข้างข้างซ้ายข้างซ้าย
ข้างซ้ายก่อนแล้วกำลังจะตัดข้างขวาแต่ไม่ทัน
ใช่ไม่ทันแล้ว
และอย่าง
ก็เขาก็ตอนแรกก็ดีขึ้นมาแล้วนะ อืมตอนนั้นก็ดีขึ้นมาแล้วเราก็คิดสบายใจแล้วก็คิดว่าอ่ะ ก็จะให้คีโมต่อให้เสร็จก็มันก็มันไม่ไหวแล้ว
จริง
วันอาทิตย์ที่ไปหาหมอเขายังเดินได้ยังกินอะไรได้อยู่ก็
ก็คือยังสื่อสารได้ปกติ
ก็วันจันทร์วันเดียวเนี่ยเมื่อวันจันทร์เมื่อวานนี้เองที่เขาไม่พูดแล้วไม่กินแล้วเขาก็ไปเลยตอนตีสองห้าสิบ สั่งเสียเขาจะไม่ให้ ใส่สายยางใส่อะไรให้หมดนะให้เขาไปสบายสบาย อืมเขาจะไม่ให้เจาะไม่ให้อะไรของเขาไม่เขาไม่เอาเขาสั่งไว้แล้ว เขาไม่เอาเลยก็ต้องเซ็นให้หมอว่าไม่ต้องทำอะไรแล้ว
หญิงมีเป็นห่วงอะไรอีกไหมคะ
ก็เขาก็เป็นห่วงลูกสาวเขานั่นแหละ ลูกสาวเขาแหละ เขาก็อยากให้ลูกไปถึงโอลิมปิก <laughs> ลูกสาวเขาหวังไว้อย่างนั้น แต่เขาก็ไม่อยู่ทัน ไม่ไม่บอกค่ะก็สู้ใช่ เขาสู้เพื่อเพื่อลูกเขาแหละ ก็บอกว่าลูกไป สบายไปเป็นนางฟ้าเถอะ สบายๆไม่ต้องห่วงแม่ไม่ห่วงต้องห่วงลูกแม่ก็จะดูแลให้
ไหมครับว่า
ไม่มี ไม่มี แต่ก็รู้แล้วว่ามันมันข้างในมันไม่ดีแล้วไง
เราแสดงว่าที่ผ่านมา
ไต มันไตเตยมันไม่ดีแล้วอะ เลยก็เราก็หมอเขาก็ให้ยาให้ยาเพื่อจะให้กระตุ้นมันขึ้นมาอีก ก็มันก็ไม่ไหว
แสดงว่าสรุปสาเหตุ
คีโม ข้างหลังนี่ให้ไม่กี่ครั้งเองเพราะว่า เพราะว่านั่นแหละข้างในมันไม่รับแล้วไง อืมถ้า ถ้ามันดีขึ้นเขาก็จะให้ต่อไงเพิ่งให้ได้สี่ครั้งใช่ก็เตรียมตัวตลอดเขา เขาก็เพิ่งสั่งไว้หมดไง ว่ามีอะไรบ้างอะไรบ้าง
<laughs>